หนังสือเรียนสาระความรู้พื้นฐาน รายวิชา คณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษาเล่มนี้ เรียบเรียงตามโครงสร้างรายวิชา และคำอธิบายรายวิชาของสาระความรู้พื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการในพุทธศักราช 2564 ภายในเล่มได้ปรับเนื้อหาเกี่ยวกับจำนวนและการดำเนินการ เศษส่วน ทศนิยม ร้อยละ การวัด เรขาคณิต สถิติ และความน่าจะเป็น ในทุกๆหัวข้อจะมีแบบฝึกหัดมากมายให้ผู้เรียนได้ฝึกและทบทวนบทเรียน พร้อมทั้งสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้จากเฉลยโดยละเอียด นอกจากนี้ยังมี QR Code เป็นสื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่น่าสนใจ และผู้เรียนสามารถทำแบบทดสอบประเมินความรู้ของตนเอง ทั้งก่อนเรียนและหลังเรียน เพื่อใช้พัฒนาการเรียนรู้ของตนเองต่อไป การสแกน QR Code ทำได้โดย 1. สแกน QR Code ด้วยกล้อง iPhone 2. สแกน QR Code ด้วยแอปพลิเคชัน Line 3. สแกน QR Code ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ